สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ้ามื้อนี้คนบ้านจาน ได้แนวกินบ้านๆคือเก่าพี่น้องตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ หมกปลาซิวผักแป้นผักบุ้งนาแล้วก็ บักถั่วพูกรอบๆพี่น้องดอกผักตบก็มีพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่ข้างล่างพี่น้องมา คุยตำบักหุ่ง เผ็ดๆนำคนบ้านจานพี่น้อง หมกปลาก็มีมาพี่น้อง ก่อนสิซิมตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง คุย หมกปลา หอมผักกะแยง ตำใส่บักพริกหองบักพริกหองพะนะตำใส่บักพริกแห้งบักกอกหอมๆพี่น้อง ต่อผักตบพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้อ หอม คล้ายๆดอกอัญชันพี่น้อง รสชาติแบบเดียวกันเลยจ้ะ เสียดายไม่หน่อยพี่น้องเอ้ย ไปบ้านจานมา ก็เลยได้ ผักตบมานำพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยตำหุ่ง แซ่บหลายพี่น้อง หมกปลาก็แซ่บ คุยเอาคำยังไง หมกปลากระซิวพี่น้อง ใส่บักพริกแห้ง เผ็ดแซ่บคัก หอมมะกอกห่วยๆพี่น้อง